แสดงอะไรคะ
การแสดงจักรยานนท์ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ หนูเต้นเพลง
ลาวดวงเดือน
อ๋อไม่ใช่ หนูเต้นกับ อ๋อไม่ใช่
คนเดียวนั่นแหละ
น้องไอ้เต้นกับน้องแคนด้วย
ค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ ละนะ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่า รักจะสาวคำดวง โอ้เลือกแล้วนะ พี่คะ ลาลวงอ๋อพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ความจริงคือ
ขอลา แล้ว
แล้ วเจ้าแก้วก็ สูง เอิงเอิงเอิงเอย เอิงเอิงเอิงเอย พี่นี้รักเจ้าเนาะ
พี่
ของตา เดือน จะหาไหน มาเทียม โอ้เจ้าดวงเดือนเอ้ย
หอม
กิ่งเกสร เกสรดอกไม้ หอมกิ่งคลายคลายจะสู้เรียมเลย หอมกิ่งกุงคัง หอมนั่งยำบัวเลย เนื้อหอมชมเชยเอ้ยเหล่า ละนอ เนื้อหอม ชมเชยเอ้ยเหล่า ละนอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ